พี่น้องลูกสาว จับ
จีนเหรอ
มัน
เอาว่า
นี่ไงของจีนไม่แกะ
จับ
เนี่ย ปลาหมดแล้ว
จับ
ปลาหมดแล้ว
ใช่ไหม
ปลาหมดแล้วอยู่เลยเนาะ
มันที่ขาว
มีแต่ปลายา
นี่ไงลูกของหนูยังเต็มอยู่เลย บอกกลางบอกกลาง
เดี๋ยวกินข้าวพี่น้อง
ไม่เหมือนความบอกน้อย
มันนอกนั้นตื่น ขึ้น
อร่อยป่ะลูก
น้องเทียนมากวน
อะไร
มานอนไม่หลับเลย
อ้าว ยามหมกก่อนสิพากันเขา
น่าจะไปไฟ น่าจะเอามาได้
เพื่อสิพากันเขาวัดท่ากระบือได้
ลองทัวร์แล้วหรอ
รถไว้
แล้วมาตามใหม่เนอะ
ว่าสิบอกมันเขาทางวัดเทียนดักอยู่ซอยวัดเทียนดักแล้วก็ตรงไปเลย
โอ้ยไก่
เรียนละ
ไกลอยู่แต่ว่ารถบ่ติดเด้
มัน มันกี่ข้านอ้อมไปนะเลย
อืม
เขาก่อน
เขาหันรถตี
เพราะว่าทำไมรถที่ตรงแกกลางห้อยไป
ตีนะ
แต่หันจะขึ้นมา
ถ้าอยู่กลางตัว ห้องป่าซอยมันจิบมากเลยบอกเขาเลย
เออปานซอยบ่ติดมันไปติดอยู่แถวขายปลา
ร้านนี่จิตปากซอยเลย
เนี่ย จ้ะ
มันจิตวันนั่งสาวเลยเหรอ
บ่ค่อยนัว
ออกมาซอย
แซ่บเจอกัน
มันนั่งสายคนหลายวะ
ต้องกันแซ่บพอดี
หลาย
เขาวัดมันหนัวตัวหน่อยสิ
พออยู่
โอ้โหคำใหญ่มากเลยอร่อยไหมลูก
ว่าเกาเหลาไว้ทางอ่าง
บ่ค่อยดี
ลูกเอ้ยอันหนึ่ง
โอ้
ลูกอ่อน
เราเอ้ยบ่กินแล้ว
ก็ได้ปรุง
ลูกเอ้ยกิน
บ่เป็น
ก็ได้ปรุงขึ้น
พวกนั้น
แม่
แม่เป็นยัง
ต้ม
สมเพชร
แต่มันออกสมมันถามก่อนเลย
กินก่อนแล้วไปคือของแล้วโม่
ดีถามก็ได้บาปเพชรนี่
อืมมันอ้วนไม่เห็น
น้ำมือเศร้า น้ำมือเศร้ามาก
โม่เลย
เอาไปอุ่นไอ้ กินไอ้กระเทียมดองเบิด
เราอยากกินก๋วยเตี๋ยวแห้ง หนูเลยบอกแล้วไปซื้อที่ร้านเพราะเจ๊ไปซื้อเรา
คืออย่าง
ซื้อก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
แล้วทีนี้มันเหลืออีก2 นาทีค่ะนะ
เออ
แล้วก็เลยว่าก๋วยเตี๋ยว ไม่ทันแล้วจะไปโรงงานแล้วระวังสิเขาก็ไปเลย
มันเป็นอะไร
ทางร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
อืม
มันจอดอยู่ตรงรถแล้วมันไปซื้อไงมันอยู่ในเวลางานสินะ
อ๋อ
นี่เหลืออีก2 นาทีเที่ยงเราก็เลยไปเอิญรถก๋วยเตี๋ยว
มันบอกไปมันมาวะ
ก๋วยเตี๋ยวก็เลยบอกว่าไม่ทันแล้วจะไปโรงงานแล้วคุณว่า
เว้ยมันบอกใครเลยบอก
เข้าไปกันตลอดอยู่หั่น
เออ
เขาไปมองเขาประจำเลย
มัน2 นาทีเที่ยงมาเขาก็ขายแต่เที่ยงไปสิ
เว้ย
มันอีกตัวเดียวเขาก็บ่เอาแล้วก็ตักถึงเลย
อืม
โอ้ถูกแมนเลย
เออ บ่เอาบ่เอามึงเด็กใจเขาก็เป็นลูกค้านะ
งาน
บ่ต้องเลือกนะ
สวยเดียว
อืมเดี๋ยวก็ต้องขายอะเนาะ
ไปมาเขาบ่สนใจเลยมา
แล้วมือนาเอาเมื่อคนอยู่หมองหันอ่ะก็เห็นเจ้าบอกว่าป้าจะเสียลูกค้า
อืมแม่จะดอกให้เสียสื่อ
เจ้าก็มาหมองหันอ่ะ
ไปแล้วเสียสื่อ
อ่ะย่างโรงงานคอยมองนึงน่ะสิซื้ออีกบองสินะ
อันนั้นก็แล้วแต่อันนั้นก็แล้วแต่เขาดูมันเองเขา
อ๋อ
มันก็มีมันมีอาหารหลังแย่แล้ว แล้วเรา ลาบนะ
นี่เบิดอะเธอ
เรื่องปัญญาเองมันเปรี้ยวมาก
เออเบิดเลย
เอาบ้าง เอาบ้างเนี่ย เอาปลาเรา เอาหลัง มันเป็นปลา
กูเลยเขาไม่ได้กินของเองเลย
มักกุ้งนะ
อืม
มันจังมันเลย
ไม่กินความกินเลยความพ่อไปกิน
อยู่แบบนั้นมาเข้ามาเข้าวันสอง
กินแค่ปลาเนี่ยแหละแต่ เดี๋ยวไปซื้อไป กินเยอะ
ไปปล่อยนกวัดไหลขิง
เขาไปว่ามาอะไรกินคุณบ่
เดี๋ยวอ่อนออกมา
สองตัวลอย
เรียนไปนั่งอ่ะ
ไม่อยากจะไปวัดสว่างไม่ได้มันก็ออก
เห็ดไหมห้ามแม่
เขาไปหรอ
อีเมียเรา
อยากไปถวายสังฆทาน
ตี ตีอีแม่กัน
ไม่ได้บ่พอ
ไปไป
อะไร
แล้วมัน6 โมงแห้งแล้วหาโมงครึ่งออกจากวันอะไรคนก็กำลังหลัง
อาทิตย์หน้าต้องไป
ไปไหมเอองามอยากไปอยู่วัดสว่างอยากไปถวายสังฆทาน
เออเขาอยากไป
เพิ่น เบาผ้าเบา
เพราะว่าวัดยังไงหนังสือเขาเนี่ย
แมนวัดสว่างคน มันจะออกไปอีกนะ เขาเห็ดใหม่งามงามน้ำโต๊ะน้ำโต๊ะเขาเห็ดใหม่ ปูพื้นอย่างนี้มันยังไง
แม่แล้วเขาไปลงพิพิธภัณฑ์เลย
บ้านดินบอยแม่แล้วไหวพระไปข้างนอก แล้วเป็นยังไง
เขาใส่ดินปั่นดูก็จะอยู่หัวห้างอ่ะ
แม่ไหว้พระอยู่หันเดิน
เขาปั่น
ไม่ได้หรอก
เออตัวนั้นเขาปั่นใหม่แต่
อันนี้
เป็นรูปภาพ
เป็นผี
ถึงแล้วเลย
ต้องใช้ถุงแล้ว
เข้าไปแล้ว
จะไปไหนอาหารปลาเบิร์ดอะคุณบอก
แกแล้วผักกาดด้วย
คนเยอะ ไง
ผักกาดหอมมันมาให้ลุงกิน
ก็เหลืออะไรไหม
มันมีแต่แบบเป็นแบบเนี้ย
เอาอะไรลูก
ผัก
ผักเหรอ ไม่กินเป็นเหรออู้เก่งจังเลย
เก่งที่ยังหนีออกจากวัดกวายเขาไปวัดกวาย
อู้อ๋อมเก่งจังเลยกินผักโอ้
อืม
เป็นเด็กกินผักเก่งมากเลย
เนี่ยก็จะอันนี้
นั่งอยู่นั่งอะไรเดี๋ยว
ตัวนี้มันคือแบบว่า
ช้างเฉย
สามคน
ตะกี้น้องเอ๋ยน่ะ
ถ้าจะกินผัก
สามคนที่จะมันรวมกัน อัน ตะกี้น้องเอ๋ยไม่กินดีดีเลยผักกาดก็ผักกะหล่ำ
ดึกๆไปกิน
เออ สวยไง
เสมอนี้แม่แอนไม่ใส่ผักเลย
นี่ เอามานี่มันจะลงคอแม่ขอแล้วเร็วมาขนมอ่ะ ผมโมเมนต์ตัวนั้นตัวนี้
เออ อะไร
แต่เป็นนี่
อ่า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 จะให้ดิ ผมเข้าใจหนูสิให้เลยไหน
ปลาตัวนี้
เขาอยากมากกว่าทันปลา
มา
ก็เผาอ่ะ
ผมเข้าใจหนูสิให้เถอะวะ
เอา
มานี่มา
แสดงมาเมื่อไปจับสามหนึ่ง
มาเนี่ย
ทั้งขังเลย
ฮะ ไปอาบน้ำนะ
เอา เจ็บมากเลยอะไร
อาบ
ไหน
เป็น
น้ำเดี๋ยวแม่ล้างถ้วยเสร็จแม่พาขึ้นไปนอน
ลองแค่นิดเดียวน้ำตาคลอแล้ว
อาบน้ำไปนอนปะ
เฮ้ย
เอาให้อีหยังล่ะ
เฮ้ยพ่อให้
มันบอกว่าหนูจะกันไม่ได้นอนเลยแบบนี้
ขอบคุณที่ค่ะ
นี่
นอนแค่แป๊บเดียว
โอ้ยเดี๋ยวมา
ขอบคุณที่ค่ะเป็นประสาทอยู่
มา
เอากินข้าวกันนะ
ลิงเหรอ
ปลาลูกปลา
ย่านสางไปหลอดต่างย่านสาง
โอ้ย
อะไร
หยอดเงินลงไปมาได้ก็ห้องแล้ว ยังดังห้อง
หมอ
ย่าน
เลยมันพาหลอด
หลอดสาง
สิว่าหยอดเงินก็บ่หยอดเพิ่นว่า
เขาอยากไปหลอดอยู่เข้าวัดมาแล้วกูบวิดค่ะกูไปหลอด
คาดเอาเลยตัว
มันไปสร้างมันฆ่าสร้างมา
ไก่ย่านกูไปฆ่าเรากูเลยบหลอด
คาดเข้าไปคาอยู่ขาสั่งเกอเดยอยู่เนาะเพื่อออกบ่ได้เฮ็ดจังได๋บัดนี้
อายเขา
กูแน่มึงเหรอกูใส่แล้วมันตำโหดว่ะกูบหลอดกูอยากหลังหัก
โอเคเย่แล้ว
เขาก็สิหัวคักเนาะ
อ๋อไปแล้ว
แต่ละ
เร็วแท้
แง่มึง
เว้นออกข้างนอกเราบอกประตูบ่ได้ปิด
โอ้ยตกใจนึกว่าอีอ๋อม
ไปแล้ว แบบแล้ว
ก็อีออมนั่นล่ะโอ้
เอ
เย้
ย
บอกว่าให้ไปเนาะ
มันอิ่มหรอบอกมันเป็นใบอ่อนหลอดเนี่ย
เออมันเกิดก็เวลา
ใส่โทรศัพท์
ป้าดูหนังอยู่มา
ดูหนังก่อน
ดูหนังก่อน
ดูหนังตอน
ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูป
เอ๊ะ
ปั่นเก่งอะไรนั่นพ่อ เลี้ยวเป็นพ่อมันปั่นสิ่งเลยจ้ะ
จับเบรกก็ไปที่
กระดิ่ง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 
โอ้โหเขา
บัวว่า
นั่นเดี๋ยวได้ยัง
อิ่ม
อันนี้นะ
เหนียวอย่างกินเมื่อไหร่
นานนาน เอามาเลย
เดี๋ยว
เข้า Facebook ด้วย
ไป
เอามานี่แล้ว เอามานี่
ว่าเอา กันเสีย
กินยังไม่จะซุดตำแตง
ปลาเผา
โอ้เขาอยู่กินเขาอยู่
กินตำแตงมาถึงจืด
อะไรดำๆอ่ะมันกินอะไร
กินตำแตงมาเถอะ
กินนี่ยังมันอยาก เธอมากินอะไรอ่ะ
กิน
สั่งเอาอะไรให้กิน
ไม้ตาเดียว
นี่เลย
ทำไมเป็นดำๆข้างในอ่ะ
เขาติดเต็มเอี่ยม
เนี่ย
ไม่ใช่แบบเกล็ดปลาอะไร
มานี่มานี่มานี่เอามานี่
นี่มัน
น่ะข้างปาก ข้างในปาก
คิดพ่อน้ำจิ้มปลาเผาอยู่ซอย33นะแม่เนาะ ร้านไหนแซ่บ
อยากกินปลา
เนี่ย
อะไร
อ่ามันก็แซ่บอยู่ใช่ แต่มันออกสมพด
ตืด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 
แม่นอยู่ถ้ามันรสสมกว่านี้นิดนึง
ต้องนัว
ตืด
เออแม่นี่เขาก็ว่ามันสมโพ
มันต้องนัวเพิ่ม
มันสมแห้งเกินมันว่า
อืมมันสมไป
อืม
ไม่อย่าง
น้ำเจี้ยม
สมน้ำ
แซ่บไม่เป็นน้ำจิ้ม
แซ่บอยู่แต่ว่าเขาว่ามันต้องนัวอีกจังหน่อย
มันต้องเผ็ดอีกจังหน่อย
เว้ย
เผ็ดแล้ว
เผ็ด
มันต้องรสสมต้องนิดนึง
แม่รสสมมากๆพอดี
สมโพ
เอามาที่ตาเปิดการ์ตูนให้มา
เออบ่ถึงกาแฟ
น้ำจิ้มหมูนี่ถ้าว่าเฮ็ดถ้าจะว่าเฮ็ดเขาบ่กิน
ถึงกาแฟ อาเทพมึงจะไปตลาดดีวะ
ไปดูเนี่ยเสื้อที่เดอะมอลล์100 บาทอะ เนี่ยตัวสวยๆก็จะเอาอยู่แต่ลืมไปว่าจะไปตลาดพี่แอมไปดู
ลูกกินน้ำยัง
ทำไมไม่เอา
กินน้ำก่อนลูกกินน้ำก่อน
พี่แกบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยไป
เดี๋ยว
มา
ไปเอาอะไรพี่แอมจะพาไป
กินน้ำก่อนนะกินน้ำเยอะๆ
เมื่อกี้พี่แอมพาไปตลาด
กินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย
ทำไมไม่เจอ
อ่ะ
เนี่ยไม่ต้องมามองหน้าเลย
พี่แอม
ไม่ต้องมาพูด
อะไร
ไม่กูจะพูดเรื่องอื่นแล้ว
ไม่เดี๋ยวพาไปก็ได้ถ้าจะไปเดี๋ยวพี่ล้างถ้วยเสร็จก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พาไปก็ได้
ว่าจะซื้อเสื้อตัวเสื้อขอบอะมาใส่กางเกงที่ประจำให้ สวยมาก
ก็ตั้มลำเอียงอ่ะให้แต่เทนกับพี่เอิงอ่ะ
<laughs> แล้วพี่แอมใส่นะ
เอาอยู่บอกคอยไปเอาตัวที่อีแม่ให้คอยให้เจ้า
บอกกูซุดขาอะไรกูเอาเลย
เอากระดานละ
เมืองสังขารกูเนี่ย
เออไปวัดตัวนี้แค่ที่เป็นเหมือนพี่ขาวกับผมกันเนาะ
กินนะพี่น้อง ครับแค่นี้ละ
พี่ใส่กางเกงสามส่วนก็ตั้งว่าพี่สองรอบพี่ไม่มั่นใจเลย
หิวแห้งครับ
ว่าเลย
มันจะน่ารัก
น่าเกลียดเหมือนคนไปเกี่ยวข้าวแกบอก
เบิดเจียงนะครับหิวแห้ง ครับ
ใส่เกงสามส่วน
แล้วแต่กลาง
เออ
กับอะไร
เสื้อสีชมพู
เนี่ย
เออ
อร่อย
ออกจะน่ารัก
บางครั้ง
แต่ว่า
ไปหน่อย
อืม
รอแล้ว
นิดหน่อยแซ่บ
แต่